บอลยูโร 2020 ผลบอลยูโรกลุ่ม D ตารางคะแนนบอลยูโรกลุ่ม D การแข่งขันในกลุ่มนัดที่ 3 ประจำคืนวันที่ 22 มิถุนายน 2564 ผลบอลยูโรการแข่งขันในกลุ่มนัดที่ 3 กลุ่ม D โครเอเชียชนะสกอตแลนด์ 3-1 สาธารณรัฐเช็กพ่ายอังกฤษ 0-1 ครับ การแข่งขันในกลุ่มนัดที่ 3 กลุ่ม E สวีเดนพบโปแลนด์เวลา 5 ทุ่มคืนนี้ สโลวาเกียพบสเปนเวลา 5 ทุ่มคืนนี้ครับ การแข่งขันในกลุ่มนัดที่ 3 กลุ่ม F โปรตุเกสพบฝรั่งเศสตี 2 คืนนี้ เยอรมนีพบฮังการีตี 2 คืนนี้ครับ ตารางคะแนนกลุ่ม A อันดับที่ 1 อิตาลีแข่ง 3 ชนะ 3 9 แต้ม อันดับ 2 เวลส์แข่ง 3 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 4 แต้ม อันดับ 3 สวิตเซอร์แลนด์แข่ง 3 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 4 แต้ม อันดับ 4 ตุรกีแข่ง 3 แพ้ 3 0 แต้ม ตารางคะแนนกลุ่ม B อันดับ 1 เบลเยียมแข่ง 3 ชนะ 3 9 แต้ม อันดับ 2 เดนมาร์กแข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 3 แต้ม อันดับ 3 ฟินแลนด์แข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 3 แต้ม อันดับ 4 รัสเซียแข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 3 แต้ม ตารางคะแนนกลุ่ม C อันดับที่ 1 เนเธอร์แลนด์แข่ง 3 ชนะ 3 9 แต้ม อันดับ 2 ออสเตรียแข่ง 3 ชนะ 2 แพ้ 1 6 แต้ม อันดับ 3 ยูเครนแข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 3 แต้ม อันดับ 4 นอร์ทมาซิโดเนียแข่ง 3 แพ้ 3 0 แต้ม ตารางคะแนนกลุ่ม D นัดที่ 3 อันดับที่ 1 อังกฤษแข่ง 3 ชนะ 2 เสมอ 1 7 แต้ม อันดับ 2 โครเอเชียแข่ง 3 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 4 แต้ม อันดับ 3 สาธารณรัฐเช็กแข่ง 3 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 4 แต้ม อันดับ 4 สกอตแลนด์แข่ง 3 เสมอ 1 แพ้ 2 1 แต้ม ตารางคะแนนกลุ่ม E อันดับ 1 สวีเดนแข่ง 2 ชนะ 1 เสมอ 1 4 แต้ม อันดับ 2 สโลวาเกียแข่ง 2 ชนะ 1 แพ้ 1 3 แต้ม อันดับ 3 สเปนแข่ง 2 เสมอ 2 2 แต้ม อันดับ 4 โปแลนด์แข่ง 2 เสมอ 1 แพ้ 1 1 แต้ม ตารางคะแนนกลุ่ม F อันดับ 1 ฝรั่งเศสแข่ง 2 ชนะ 1 เสมอ 1 4 แต้ม อันดับ 2 เยอรมนีแข่ง 2 ชนะ 1 แพ้ 1 3 แต้ม อันดับ 3 โปรตุเกสแข่ง 2 ชนะ 1 แพ้ 1 3 แต้ม อันดับ 4 ฮังการีแข่ง 2 เสมอ 1 แพ้ 1 1 แต้ม